วิชชี่ วิชญารัตน์ ศิริกุลเลิศรัตน์ อายุน้อยร้อยล้านตัวจริง พา MARK BIO TECHNOLOGY เข้ารับรางวัล Thailand Health and Beauty Awards สองพันยี่สิบสอง ถือเป็นงานประกาศรางวัลที่ยิ่งใหญ่อลังการสมการรอคอยเลยทีเดียว สำหรับงาน ที เอช บี เอ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นการมอบรางวัลให้กับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามระดับประเทศ ซึ่งหนึ่งในนักธุรกิจที่ถูกคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลในประเภท Best Quality Business of Health and Beauty Manufacturer คือ วิชชี่ วิชญารัตน์ ศิริกุลเลิศรัตน์ จาก MARK BIO TECHNOLOGY นั่นเอง
สวัสดีค่ะ วิชชี่นะคะ วิชญารัตน์ ศิริกุลเลิศรัตน์ค่ะ ซี อี โอ Mark BIO TECHNOLOGY ค่ะ เรานะคะ เป็นโรงงานผลิตอาหารเสริมเครื่องสำอางมาตรฐานระดับสากลค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกเลยว่ามีความตื่นเต้นนิดนึงนะคะ แต่ก็รู้สึกดีใจด้วยค่ะ จริงๆต้องขอขอบคุณนะคะ ที่ทางอายุน้อยร้อยล้านนะคะ ได้มอบรางวัลนี้ให้ค่ะ โอเคค่ะ จริงๆนะคะของเรานะคะ ต้องพูดงี้ก่อนของเราเนี่ยมีประสบการณ์นะคะ ในวงการนะคะ อาหารเสริมเครื่องสำอางแล้วก็ความงามเนี่ยมากถึง สิบห้า ปีนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยมีความเชี่ยวชาญด้านนี้แน่นอนนะคะ โดยที่โรงงานของเราเนี่ยก็คือทำสินค้านะคะ ผลิต Product คือรับจ้างผลิตอาหารเสริมเครื่องสำอางนะคะ โดยที่สินค้าเนี่ยตั้งแต่หัวจรดปลายเท้าเลยค่ะ จะมีในกลุ่มของอาหารเสริม เครื่องสำอาง แล้วก็เมคอัพแบบครบวงจรค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆ กลุ่มกลุ่มลูกค้าของเรานะคะ หรือเราเรียกว่า partner ละกัน จะมีหลายกลุ่มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มตลาดน้องๆแม่ค้าไลฟ์ซึ่งมาแรงมากในตอนนี้นะคะ กลุ่มออนไลน์นะคะ ออฟไลน์นะคะ รวมไปถึงนะคะอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะคะ รวมทั้งนะคะ ไม่แค่ในไทยอย่างเดียว เรายังมีลูกค้าต่างประเทศทั่วโลกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอฟริกานะคะ ยุโรปนะคะ Southeast Asia นะคะ และอินเดียค่ะ ตอนนี้ อ๋อ จริงๆ ต้องบอกว่ายังเป็นแบบนี้ดีกว่าค่ะ เราเนี่ยตั้งใจแล้วก็มีความ อยากจะทำให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จ ยังไงเรื่อง budget เนี่ยเรา เข้ามาคุยกันก่อน เพราะเท่าไหร่ เพราะจริงๆอ่ะเราใช้หัวใจในการทำงานเพิ่มเติม ซึ่งไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่มีแบรนด์อยู่แล้ว ต้องการต่อยอดในเรื่องของธุรกิจ หรือต้องการเพิ่มเรื่องของรายสินค้า สามารถเข้ามาคุยได้ หรือลูกค้าที่ต้องการจะเริ่มต้นในการทำแบรนด์ใหม่ๆ ที่ต้องการประสบความสำเร็จ และก็มีการเติบโตแบบยั่งยืน อันนี้ค่ะ มาที่เราได้ค่ะ Mark BIO TECHNOLOGY ค่ะ จริงๆเนี่ยเราจะมีทีมงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพัฒนาผลิตภัณฑ์ ทีมงาน อาร์ ดี นะคะ เราจะมีที่ปรึกษาเป็นเภสัชกรนะคะ และจะมีทีมขายนะคะที่ช่วย support ลูกค้า แล้วก็ดูแลหลังการขาย และที่สำคัญเนี่ยเราจะมีทีมการตลาดด้วยค่ะที่ช่วยดูแล ในการกระจายสินค้า หรือแม้แต่ส่งออกต่างประเทศ ซึ่งบางคนเนี่ยมองว่าคือเอกสารในการส่งออกมันทำยากมาก แต่ของเราค่ะ One Stop Service ที่นี่ที่เดียวทำได้ทั้งหมดค่ะ สามารถนะคะติดต่อนะคะ เข้ามาที่ ไลน์ แอดนะคะ แอดนะคะ Mark Bio ค่ะ M A R K B I O นะคะ หรือทางเว็บไซต์นะคะ Mark Bio ได้เลยค่ะ หรือทาง Facebook ก็ได้ค่ะ ยินดีดูแลทุกท่านนะคะ